508 สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตน ละขาดโทสะแล้ว ละขาดโมหะแล้ว ละถึง ละขาดอโนตตัปปะแล้ว แต่ความไม่รู้ของท่านยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่น ละขาดอโนตตัปปะแล้ว แต่ความไม่รู้ของท่านยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 509 สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตน เจริญมรรคแล้ว ละถึง เจริญโพชฌงค์แล้ว เพื่อละขาดซึ่งราคะ แต่ความไม่รู้ของท่านยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่น เจริญโพชฌงค์แล้ว เพื่อละขาดซึ่งราคะ แต่ความไม่รู้ของท่านยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 510 สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตน เจริญมรรคแล้ว ละถึง เจริญโพชฌงค์แล้ว เพื่อละขาดซึ่งโทสะ ละถึง เพื่อละขาดซึ่งอโนตตัปปะ แต่ความไม่รู้ของท่านยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่น เจริญโพชฌงค์แล้ว เพื่อละขาดซึ่งอโนตตัปปะ แต่ความไม่รู้ของท่านยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 511 สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตน เป็นผู้ปราศจากราคะ โทสะ โมหะแล้ว ละถึง ทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้งแล้ว แต่ความไม่รู้ของท่านยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่น เป็นผู้ปราศจากราคะ โทสะ โมหะแล้ว ละถึง ทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้งแล้ว แต่ความไม่รู้ของท่านยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น